บัวลอยในตำนานนะฮะ
ใส่แล้ว หาคนสืบไม่ได้แล้ว
เอาบัวลอยไม่ใส่ไข่ถ้วย
สีธรรมชาติ ไม่ใช่สีสมอาหาร
นี่ครับ
ใส่เลย
ไป
ปั่นวัน ปั่นวันหนึ่งละเจ็ดโลอ่ะ
เจ็ดโล
ใส่อีก ใส่หลายๆถ้วย
เหรอ
ใส่อีก ตักเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยเหรอแม่
อ่า เต็มเต็มอ่ะ สามถ้วย
อืม
ชื่อป้าจุกบัวลอย เปิดมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
สิบเจ็ดตอนนี้
อ่ะตอนนี้อายุ ตอนนี้อายุเจ็ดสิบหก ก็ขายใส่ไข่ยี่ ยี่ห้า ไม่ใส่ยี่สิบ
แต่นี่เป็นบัวลอยอะไรอะแม่
บัวลอยมะพร้าวอ่อน แต่วันนี้ไม่มีมะพร้าว มะพร้าวตอนนี้หายาก เลยใส่เผือก
ใส่เปลือกแทน
ใส่เผือกแทน
จ้า
อยู่ตลาดไหนแม่
ตลาดผลไม้ตะพง ทดลองมาชวนชิมได้นะ เบอร์โทรร้าน ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดหก เก้าเก้า สามสาม ห้าเจ็ดศูนย์
ขายกี่โมงครับ
ขายตั้งแต่เปิดร้านตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ปิดประมาณ
เก็บก็ประมาณ ถ้าขายหมดเร็วก็เก็บเร็ว สามทุ่ม สี่ทุ่ม แต่แต่อ่า
ก็หมดแล้วเนาะ
เงาะถุงละเท่าไหร่อะคะ เก้าสิบบาท
อ่าสิบบาทจ้า
ไปใกล้หมดดิ
ถุงเดียว เอาเหรอ
บ๊ายบาย <laughs>